นนทิยามาตามแนวทางของแม่น้องณดานะคะเพิ่นฝันคักฝันแน่นะคะฝันว่าคนตายเต็มนะคะ เอาศพมาไว้ใต้ถุนบ้านเต็มเลยนะคะ เลขบ้านจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ถือห้าสิบบาทอันนี้มาแจกเงินที่ข่อยคนละร้อยแบบนั้นเด้
ลูกสาวบอก
แม่นจ้ะ
โดยที่ไม่ต้องถาม
สรุปว่ามีตัวอ่อนบ่
โดยโดยที่ไม่ต้องถาม
เอาแล้วมือมือหนึ่งที่เธอแม่น้องณดาฝันว่าผู้ใดตายก่อนนอนตายน่ะ
ฝันว่าอัน
บ่ได้อัดบ่ทันได้อัดคลิปดอกได้ยินเธอว่าเดี๋ยวจังอัดเด้อลูกพี่ว่าซั่น
เออ ฝันอันฝันน่ะเขาเรียกหยังก่อฝันว่าอันมีคนตายทำนองว่าแต่ก่อนคือไปตายไข้โรคหาโรคหยังอะนะในความฝันน่ะนะ
คนตายในโลกหา
ตายเป็นโรคหาโรคหยังนี่แล้วก็เจ้าห่อใส่สาดไหมจ๊ะสาดเสื่อเฮานี่ไหมสาดเฮานี่
อืม อ่าอ่า
เสื่อเฮานี่ก็เจ้าห่อห่อศพนะใส่พานนงพานพาหยังเขาเรียกพาหยังล่ะ
ค่ะ
พาอิหยังเขาเรียก
ผ้าแบบใด
คนตาย
ผ้าขาวหั่นตั่ว
พาอิหยังว่าเขาเรียกพาอิหยัง
ผ่าได้ยิบผ่าไหม
อุ้ย คนสมัยเก่านะแม่ก็จะใส่นงนงนง
ผ่าไหม
ผ้าฝ้ายบ่
อันลูกพี่อะ
ผ่าไฟผ่าได้ยิบ
อัน นนงคือในในหนังอัน
ผ่า
โอ้อัน
หนัง
กระจก
รัดเอิก
โบราณอ่าอ่าเป็นเป็นเป็นยิงผมสั้นๆในความฝัน
รัดเอิกมันบ่
จง
ฟัน
โอ้
กระเบนน่ะบ่ผาจงกระเบน
ดำๆ อ่าจงกระเบนนั่นแหละ
จงกระเบนแล้ว
ตรงกับ
อ่า
ก็รัดหน้าอกกันนะ
แม่นแม่นเป็นเป็นยิงผมสั้นๆ
คนโบราณตั่น
เออ
คนโบราณแล้วก็เจ้าว่าใต้แล้วก็เจ้าห่อห่อใส่สาดแม่กองๆกันไหม
พระเจ้าเอียงเอิก บ่แม่น เออบ่แม่น
แม
เรียงกันเลยก็เลย่ว่าป้านคือใต้ก็เจ้าเลยว่าใต้ลูกหาโรคหยังในความ
สบาย อืม
อื
ฝันว่า
ม
อืม
เป็นลูกหาโรคหยังตายความฝันนะบัดนี้พ่ออันพ่อวันนี้ก็เจ้าค้นเข้ามาในอันในบ้านบ้านบ้านยาข่อยแม่ที่ที่ข่อยอยู่ซุมื้อนี้คนค้นศพเข้ามาน่ะแหมศพเข้ามาบัดมีศพหนึ่งลุกขึ้นมาออกมาจากสาด
เอาบ่ทันตาย
ออกมาจากสาดแล้วว่าเอ้าข่อยยังบ่ทันตายเด้อระหว่างสิ
อืม
วันนี้ป้าป้าที่อยู่นำหนูน่ะเลยว่าเอ้าคำเจ้าบ่ตายก็บ่ออกอายุเจ้าก็ต้องออกอายุข่อยตัวจังซี่แหม่
บ้านเลขที่เด้
อืม
วันนี้ป้าเพิ่นอายุเพิ่นเกิดหยังก่อเพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี้สี่เจ็ดสี่แปดบ่เนาะย่างย่างสี่แปดนี่ไหม
อืม
ก็ก็ฝันแบบนี้ไหม
อายุสี่เกียรติอย่างสี่แปด
อืม แม่นจ้ะเลขเลขที่บ้านยายย่ากะเก้าหยังก็หกเก้าทับสามบ่นั่นแหละฝันบ่ตายแล้วเขาเจ้าห่อมาแล้วเขาเจ้าก็มาเขามาในบ้านไหมเขามา
บ้านเลขที่เท่าใด
เอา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 ศพมาไว้บ้านนั่นบ่
แล้วผัดนั้น แม่นเอาเขามาในใต้ทุนบ้านเลย
เอาศพคนตายมาไว้ใต้ถุนบ้านแม่น้องระดา
แม่น
เลขบ้านมันยังก็หกเก้า
หกเก้าทับสาม
หกเก้าหมู่สาม
จ้ะวันนี้แล้วมีแล้วมีอันมีศพหนึ่งอ่ะลุกขึ้นมาได้นะลุกขึ้นมาโอ๊ยข่อยยังบ่ทันตายระวังสิ
อืม
อันแม่ป้าอยู่ในบ้านเลยว่าตกใจว่าเอ้าเจ้าบ่ตายมันก็บ่ออกอายุเจ้าตัวเนาะมันต้องออกอายุข่อยระวังสิแหมก็ก็สะดุ้งตื่นมาก็เลยเอ้าฝันอีหยังนอเลยวะ
เออ แล้วคนที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันตายอายุเท่าใดก็บ่ได้บอก
บ่บ่อะไรก็บ่เคยเห็นแต่ว่าเป็นคนโบราณเลยแหละเพราะว่าใส่สูทโบราณแล้วฟันดำ
แต่มื้อใดก่อน
อืม
ๆโอ้ยฝันต่องวดเลยดิเลขออกก็ฝันโลดไหม
บ่
จ้ะ
ฝันว่าเอาศพคนตายมาไว้ใต้เต็มถุนบ้านเลย
แม่นจ้ะ
เอาคือฝันดีแท้
บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่สาม
แม่นจ้ะ
แม่นเลขบ้าน
ก็แต่ก็บ่ได้คิดนำเลขนำหยังดอกก็ฝันซื่อๆนะก็เลยเอ้าคือคือมาฝันแบบนี้ว่ะแต่ว่าคนตายมันตายเป็นตายแบบเรียกนะตายแบบโรคห่านะโรคห่าแบบเขาเจ้าตายแบบท้องร่วงท้องหยังในความฝันน่ะ
บ่มีมันบ่แม่นมันสิมีศูนย์อยู่
สิบ่มีศูนย์มาอีกบ่เหรอ
มีพ่อ
<chuckles>
แต่ว่าอายุ อายุป้าเท่าไหร่ก็สี่สี่เจ็ดสี่แปด
สี่เจ็ดสี่แปดเพิ่นว่า
สี่เจ็ดถึงสี่แปด
สี่เจ็ดย่างสี่แปดคศยังเพิ่นบอกอยู่มั้งวะเพิ่นบอกอยู่ไหมแต่แต่ข้อยก็จำบ่ได้แล้วก็เลยเอ้าคือมาฝันจั่งซี้นะยังบ่ฝันเพิ่นลุกขึ้นมาได้เดะอั่นผู้หญิงผู้นั้นลุกขึ้นมาเลยเพิ่นก็ใส่ชุดอันนี้คนคนผอมๆน้อยๆดอกผม
สี่เจ็ด สี่แปด
อืม
สั้นๆฟันดำๆก็บ่เคยเห็นแหมจ้ะเพิ่นเลยว่าเอ้ยเฮาเฮาลุกขึ้นมาเฮาบ่ตายแล้วว่าจั่งซี้เฮาฟื้นแล้วว่าจั่งซี้นะ <chuckles>
แล้วบัดนี้อั่นลูกสาวบอกอิหยังก็สองเจ็ดกับสี่แปด
สองเจ็ดกับสี่แปดบัดเราถามว่าเลขสิออกตัวใดแล้วก็ชี้ใส่สี่แปด
อืม
ถามว่าเลขในที่ที่ที่ลาบอกแม่มาเนี่ยตัวใดสิออกเราก็ชี้ใส่สี่แปดแม่จ้ะคือเลขตัวนี้แบบเขาเรียกอิหยังนะบอกโดยที่บ่ต้องถามอะนะปกติเราสิถามเอาไหมจ๊ะ
เพิ่นสิย่างมาบอกเลย
เราสิบอกสเต็ปเดียวกับหกห้าเลยลุงหกห้าเราก็ตื่นเช้ามาคือว่าเลขออกเลขออกมื้อนี้แม่นบ่จ๊ะตื่นเช้ามาเราตื่นมาเราถามคำแรกเลยแม่วันนี้แม่มีคลิปถ่ายยังคือเราเข้าเฮ็ดรู้ว่าเฮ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 ็ด
อืม
YouTube เนาะ
เขารู้ว่าเราเฮ็ดคลิป
แม่หนูมีมีคลิปลงยังเราอะวันนี้หนูหนูก็เลยว่ายังเนี่ยเอาเลยเลขหนูอะหกห้ามันว่าจั่งซี้
มันรู้ว่าเราเฮ็ด
งวดนั้นแกว่าเลขสิออกหกห้าเลยนะ
อ่าเลขจะออกหกห้า
งวดงวดนั้นแกบอก
หกห้าไหมจ๊ะ
ว่าหกห้า
แม่นะก็บ่ต้องถามเลยตื่นมาก็เว้าเลยแม่บางทีก็บางบางทีก็คือลูกเจ้าของรู้มากเกินไปบางทีในความรู้สึกหนูนะบางทีเราก็คือเด็กน้อยแบบปัญญาอ่อนน่ะ
บัดยามเราตั้งกล้องสัมภาษณ์จริงๆแกบ่เว้าเดะ
เออเราก็บ่เว้าเดะ
เออ
ชอบเว้าที่ว่าโดยที่ไม่ได้ตั้งกล้องเนี่ยชอบบอกเลข
บางทีเรานั่งเรานั่งคุยกันจั่งซี้
เด็กน้อยมันยังเขินอายอยู่
ผู้ผู้บ่เข้าใจเขาเจ้าสิว่าเราสร้างภาพแล้วเราว่าเราเอาเลขมาเว้าเอา
แม่นเออ
เด็กน้อยมันเขินอาย
เอง บ่พ่อคือมุมมองของ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิว่าเราดราม่าเอาเลขมาเว้าเอาเองลูกจักบอกแท้บ่บอกแท้แม่มันสร้างเรื่องจั่งซี้น่ะ
อืม
อ๋อ
มันก็เลยเป็นมีทั้งผลดีผลเสียเนาะ
แม่น บางทีเราบอกเราก็ตั้งโต๊ะบ่ทันแม่นบ่เราก็สิไปจับ
ว่ามัน
แม่น
กล้องก็คือมันเราก็บอกไปแล้วจั่งซี้แหมจ๊ะ
มันก็มันก็มองได้สองมุมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน
แล้วน้องณดาบัดบ่เป็นคนเว้าเว้าบ่อยเนาะเว้าทีเดียวจบบ่เป็นว่าบ่มักบ่มักเว้าดู๋ๆเว้าซ้ำๆแม่น
แม่นเราเป็นคนบ่มักเว้าที่เว้าทีเดียวจบ ไปถามมากๆเราก็ร้าย
อันสรุปสรุปนี่ว่าฝันนี่ฝันว่ามีคนมาไต่
เอาศพคนตายมาไว้ใต้ถุน
เอ่อ ศพคนตายไว้
คนตายใต้ถุน
บ้าน
ไว้ใต้ถุนบ้านนี่บ้านเลขที่หกสิบเก้าหมู่สามเนาะ
บ้าน ตาย
แม่น
แม่นบ่
บักหลายแล้วคนตายน่ะ
อืม
ว่าตายหยังถามว่าโรคห่าเพิ่นว่าซี้แหมจ๊ะ
ที่นี่ไอ้อายุนี่เป็นอายุป้า
แม่นเพราะว่าผู้ผู้ที่อั่นตายนั่นเพิ่นลุกขึ้นมา
อืม
เพิ่นเลยว่าอุ๊ยข้อยบ่ตายจั่งซี้แหม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ตายนำหมู่
อันป้าป้าเลยว่านั่นคันเจ้าบ่ตายบ่ออกเลขเจ้าต้องออกเลขข้อยซี้นะ
เลขอายุเนาะสี่เจ็ดถึงสี่แปด
สี่เจ็ดย่างสี่แปด
สี่เจ็ดย่างสี่แปดเนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าสองเจ็ดกับสองสองเจ็ดกับสี่แปดนี่ลูกสาวเป็นผู้บอก
แม่นจ้ะ
อ่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกย่านแม่บ่มีคลิป
แม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าเลขของเพิ่นนี่สองเจ็ดกับสี่แปดนะครับ
วันนี้หนูเอาหนูก็เลยเขียนสองเจ็ดกับสี่แปดลงหนูก็ถามว่าตัวใดจะออกเพิ่นก็สี่กับสี่แปด
เพิ่นสี่ใส่สี่แปดเป็นบ่
แม่นจ้ะ
เอามันคือตรงกันหลายอันแท้บัดเนี่ย
มันก็แค่ฟันไม่ลุง
เนาะ
มันก็มันก็บังเอิญนะหลายๆอย่าง
ความฝันก็คือความฝันล่ะไปเอออาจสิบังเอิญหรือว่าอาจสิ
แม่นความฝันคือบางความ แม่นจ้ะ
บังเอิญบังเอิญ
แม่นไปเลยก็เป็นได้เนาะ
เอออาจจะเป็นโชคลาภก็ได้พี่น้อง
อืม
ก็บ่แน่เดะเลขบ้านอาจสิเป็นบนเลขเอ่อลูกเพิ่นอาจสิเป็นล่าง
แต่ว่าแม่ แม่นแม่นแต่ว่าน้องนาดานี่ถ้าเลขที่
เพิ่นก็เคยบอกได้ล่ะ
แม่นเพิ่นบอกไว้บ่ต้องถามนี่บอก
อืม
คือหกหาออกตรงหกหาเลยเลขเราแบบบ่ต้องกลับ
เออเพิ่นเพิ่นเคยบอกแล้วมันออกอะนะ
แม่นตื่นเช้ามาแม่มีมีคลิปมีแม่มีคลิปลงยังเขาว่าสิเด้คือหนูสิตั้งตั้งตั้งกล้องมันก็ตั้งบ่ทันแม่นบ่ลุงคือมันคือเฮากับเพิ่นก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้เตรียมกันเนาะ
เด็กน้อยเด็กน้อยเผลอเว้านี่แม่นโลดเดะ
แม่นหนูก็เลยว่า
กับเขาให้กรรมให้อิหยังข้าวสาร
กำข้าวสาร
อืม
เขาให้กรรมข้าวสารจับนั่นจับนี่
น้องลดามันใหญ่แล้ว
เราใหญ่แล้วเราสิบอกเป็นตัวเลข
มันบ่แม่นเด็กน้อยแรกเกิดเนาะ
อืม
บางทีอารมณ์ดีๆเราก็เขียนให้อ่าอารมณ์ดีๆเราก็เขียนเลขให้มาจ้ะ
จับจับให้ชี้น่ะชี้เลย
ยามอารมณ์ดีแกจั่งจะนั่น
อืม โอ้ยแต่ก่อนเนี่ยวันนี้อันนี้อันนี้เว้าแล้วเว้าเว้าแล้วขึ้นลังเนาะแต่ก่อนสิบกว่างวดเราก็ให้มาแล้วเขาเป๊ะๆบ่ต้องกลับ
อารมณ์บ่ดีบ่เว้า ตอนที่หั้นบ่มีคนมาถ่ายทำหั้นบ่
แม่นตอนนี้ยังบ่ยังบ่จะรู้จัก YouTube ไหมจ๊ะเราสิบอกเลขตัวใดนี่ออกเป๊ะๆแล้วออกแบบบ่ต้องกลับเลยตรงๆเลยสามตัวก็แตกมาแล้วว่าพูดถึงอะนะแต่เดี๋ยวนี้ก็โอ้เราเริ่มใหญ่เนาะคุมื้อนี้เนาะ
ใหญ่แล้วเข้าโรงเรียนแล้วมัน
เริ่มใหญ่แล้วก็เริ่ม
อืม
ก็
เริ่ม
เปลี่ยนไปเนาะ
กลัวได้ไปได้นะอะไรนะเขาเว้าก็เริ่มเริ่มอันนี้แล้ว
แม่น เพิ่นก็สิมีเป็นยามคือกันน่ะ
คันแม่น
แม่นๆ
คันแม่นตั้งแต่แม่เฮ็ดช่องมานี่ให้บักสิบกว่างวดปานนี้โอ้เธอดังทั่วทั่วโลกอะเนาะ
ว้าย โอ๊ยแม่ก็มีเงินแล้ว
คันแม่นคันแม่นเฮาใส่ใจตะกี้เนาะ
ทำไมแต่ก่อนเนาะ แม่นจ้ะ
คันแม่นเฮาใส่ใจจักหน่อยเนี่ย
อืมแต่ก่อนเราก็เนาะ
เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะ
ห้วยแบกเด็กน้อยใส่บ้านสิบ่แม่นซะติ
อืม
อืม
เด็กน้อย
ก็บ่แน่
เว้าบ่เป็นนะแบกใส่บ่า
บ่แน่เดะ
อืม
แม่นจ้ะเด็กน้อยเด็กน้อยนี่
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฝันว่าคนมาตายเอาศพมาไว้ใต้ถุนบ้านเต็มใต้ถุนบ้านบ้านเลขที่หกเก้าหมู่สาม
สิบ่แม่นเลขบ้านเนาะ
อายุป้า
ก็
สี่เจ็ดสี่แปดเลขลูกสาวเพิ่นน่ะสองเจ็ดกับสี่แปดเลขตรงกันอยู่ในนี้จะมีสี่แปดนะคะ
แต่เลขน้องนาดาระวังเด้อค่ะถ้าเราบ่ใส่ใจนะเราสิลืมๆไปมันสิมักออก
เฮาเฮาบ่
แต่ถ้าเราเราจงใจว่าอุ๊ยต้องออกต้องออกสิมันบ่ออกคือหกห้าน่ะเราเว้าไว้แล้วก็แล้วเลยเราก็เราก็
เฮาบ่มัก
สี่เจ็ดนี่ล่ะมันเป็นตาคือกว่าเนาะ
บ่ได้เว้าเลยเลย อืม
มันมักเรียนสี่เจ็ดของเลขไทยมันมักเป็นมีสี่แล้วบัดนี้มักมีตัวต่ำนำ
อืม
อืมจ้ะ
ก็มาได้ทุกตัว
มาได้ทุกตัวแหละเลขตั้งแต่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ก็ยังออกมาแล้วไง
เดี๋ยวก็พออีก
อืม แต่ว่าทุกมื้อนี่มันออกแบบเกินความคาดหมายแท้เด้เด้อ
แม่นๆ
เลขเนาะ
ออกตัวที่เราบ่คาดคิด
เออ
เลข
เอาบ่คาดคิดนี่
ยังงงอยู่
เลขออก
ศูนย์ศูนย์ยัง
คือจังสี่แปด
ออกเลยเบิ่น
ออกได้
สี่แปดนี่เขาเจ้าว่ามันมายากแท้เด้เลขแต่ว่ามันอาจจะมางวันนี้
อืม
ศูนย์
ก็เป็นได้
แต่ว่า
ศูนย์ก็
เด้เนาะ
ลุงเฮงจำไว้เด้อจำคำไว้ด้วยเด้อถ้าออกเลขเบิ้ลอีกหนูสิบ่กินข้าวงวดนี้
มาได้ เธอสิ
เออ
ถ้างวดนี้หนูสิกินมาม่าแทน
กินหยัง
<laughs> โอ้ยมันก็แม่นแล้วเนาะอันนี้มาม่าอยู่
หนูสิบ่กินข้าวหนูสิกินมาม่าแทน
อืม กินก๋วยเตี๋ยวก็แม่นแล้ว
มันแต่ว่าก็ออกเบิ่นต่อกันอีหลีเดะเนาะ
เนาะโอ้ย
อืม
ห่างทิ้งกันจักหน่อยจั่งค่อยออกก็ว่ายังว่านั่นนี่
แม่นๆจ้ะ ออก ศูนย์สี่ หนูก็ยังบ่เสียใจเดะหนูว่า อันนี้มันออก
อ่า
สี่สี่ โอ๊ย โอ้ คิดนำเลยล่ะ
ออกหยังก็บ่เสียใจดอกให้เพิ่นออกไปโลดจักมื้อหนึงเพิ่นก็มาต่ำของเฮาดอก
เนาะ
คือกันแล้วกับเฮาห่างซิงเนี่ย
อืม
ไอ้ศูนย์ศูนย์นั่นที่มันตีล็อก
เขาเรียกว่าแม่นทุกสำนัก แต่แพ้ แพ้ อั่น คนหมุนนั่น
และ
แพ้คนหมุนนั่น หมุนรางวัล หมุนนั่นล้อ เฮ้ย เนาะ ถ้าบ่มีแรงหมุนปานนั้นก็มาบอกข้อยเด้อ ข้อยสิไปหมุนให้ดอก ข้อยบ่คิดบ่ต้องจ้างไปเลย
แต่เก่าไอ้ ที่เขาเจ้าฝันว่ามีคนมาตายใส่บ้านนี่มันมักสิออกเลขบ้านเนาะอันนี้บ่แม่นว่าคนนี่เนาะเอาศพมารวมกันไว้
เอาศพมารวมกันเลยนอนเรียงกันเต็มใต้ถุนบ้าน
ไว้ เอาศพมารวมไว้ใต้ถุนบ้าน
แม่น
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายบ่
มีผู้หญิงผู้ชายเต็มอยู่
โอ
เป็นคน
แต่ว่า
้
โบราณ
แปลกตรงที่ว่าห่อใส่สาดไหมลุง
โอสาด
คือว่าฝัน
ห่อใส่
ฮอ
ตอนมันคือว่าฝันตอนมันออกศูนย์ศูนย์
สาดเอาสาดห่อ
โบราณเขาเจ้าเห็นซั่นน่ะเนาะ
เออ โอ๊ย งวด ศูนย์ศูนย์ หนูฝันอยู่เด้ ฝันเห็นคนตายเนาะ
เอ๊ะคันฮอใช้ศาสตร์เป็น
เออ
ที่หนูว่าคนตายเรียงกันเต็มอยู่หนูว่า
อันนั้นเด้
ก็บ่คิดว่ามันสิออก ศูนย์ศูนย์
เออคันฮอใช้ศาสตร์ส่วนมากก็เป็นเจ็ดเด้
จักสิเป็นหยังแล้วนี่ก็บ่รู้คือกันเพราะว่า
โอ้ยก็เป็นศพคนคือ
เออ
ฮอคตีเป็นเลขวะ
อ้าวขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อให้ เอฟ ซี ส่งมากันแนวทางของแม่น้องณดานะคะ
เออถูกแหน่เอฟ ซีเอ๊ย